สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องหน่วยน้ำใสๆ ไปเรียนกับคุณครูวาวกันเลยค่ะเด็กๆ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะ เรามาดูกันนะคะ วัฏจักรการเกิดน้ำ เราเคยเรียนกันแล้วตอนหน่วยฤดูฝนเด็กๆจำได้ไหมคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้น้ำที่อยู่ในแม่น้ำ อยู่ที่ต้นไม้ อยู่ที่ใต้ดินเนี่ย ร้อนจนต้องระเหยกลายเป็นไอน้ำนะคะ ไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ แล้วเมื่อก้อนเมฆรวมตัวกันเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ไปเจออากาศเย็นๆบนท้องฟ้า ก็จะกลั่นตัวลงมากลายเป็นเม็ดฝน ซึ่งเราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวัฏจักรการเกิดน้ำ หรือวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของน้ำกันนะคะ เรามีน้ำเอาไว้ใช้ดื่ม ใช้กิน ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำสระผมแปรงฟัน ซักผ้า ถูบ้าน เข้าห้องน้ำปัสสาวะหรืออุจจาระเราก็ต้องใช้น้ำลาด ใช้น้ำทำความสะอาดใช่ไหมคะ ใช้ล้างจาน ใช้ในการทำอาหาร ใช้ปลูกต้นไม้ ล้างรถ ถูบ้าน น้ำมีความสำคัญกับชีวิตของเรามาก และถ้าร่างกายของเราขาดน้ำนะคะ ทำให้เราเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดื่มน้ำอยู่เสมอๆนะคะ อย่าให้ร่างกายของเราขาดน้ำนะคะ น้ำเนี่ยมีประโยชน์กับชีวิตของเรามากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำให้ดีด้วยนะคะ ถ้าต่อไปถ้าเด็กๆไม่ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำเนี่ย น้ำอาจจะหมดไปหรือน้ำอาจจะเน่าเสียเราก็ใช้ไม่ได้นะคะ เด็กๆจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งเศษอาหาร เศษขวดแก้ว หรือขยะอันตราย หรือขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเด็กๆทิ้งสิ่งเหล่านี้ลงไปเนี่ย แม่น้ำลำคลองของเราก็จะเน่าเสียแล้วต่อไปเราก็ใช้ไม่ได้เด็กๆก็จะไม่มีน้ำใช้เลยนะคะ เรามาดูประเพณีวันลอยกระทงกันค่ะ วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญของคนไทยวันหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง วัน สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เนี่ย พระจันทร์จะเต็มดวงเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมมองดูพระจันทร์ด้วยว่าพระจันทร์เต็มดวงเป็นรูปวงกลมวงใหญ่เลยหรือเปล่า แล้วมาเล่าให้ครูวาวฟังด้วยนะคะ ทำไมเราถึงต้องลอยกระทง เราลอยกระทงเพื่อเป็นการขอขมาต่อเจ้าแม่คงคา หรือเป็นการขอขมาเป็นการขอบคุณกับแม่น้ำลำคลองที่มีน้ำให้เราดื่มให้เราใช้กันได้ตลอดนะคะ เรามาดูประเภทของกระทงกันนะคะ กระทงเนี่ยมีหลายประเภทมาก จะมีกระทงขนมปัง กระทงที่ทำจากใบตอง กระทงอาหารปลา กระทงกะลา หรือกระทงจากกลีบดอกบัวนะคะ สิ่งเหล่านี้กระทงเหล่านี้เป็นกระทงที่สามารถย่อยสลายได้ในน้ำนะคะ และก็ยังเป็นอาหารปลาได้ด้วย พวกกระทงขนมปัง กระทง อาหารปลาเนี่ย ปลาจะสามารถกินได้เลย แล้วมันก็จะไม่ทำลายแม่น้ำลำคลองของเราด้วย แต่ถ้าเกิดเด็กๆใช้โฟม หรือใช้สิ่งที่ย่อยสลายไม่ได้ไปลอยในแม่น้ำลำคลองเนี่ย แม่น้ำลำคลองก็จะเน่าเสียแล้วเราต้องมาเสียเวลาเสียทรัพยากรบุคคลในการที่จะต้องไปเก็บกระทงของเราขึ้นมาด้วย กิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ ก็จะมีมากมายเลย ก็จะมีการลอยกระทง มีการประกวดนางนพมาศ แล้วก็มีการปล่อยโคมลอยนะคะ ส่วนวัดสุวรรณของเราก็มีกิจกรรมวันลอยกระทงเหมือนกันนะคะ อ้าว งานสำหรับคลิปนี้นะคะ ตามนโยบายของโรงเรียนเลยที่เราจะมีการจัดงานวันลอยกระทงกันนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพวันลอยกระทงนะคะ เพื่อส่งประกวดเด็กๆระบายสีให้สวยที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูว่า คุณครูว่าจะเอารูปของเด็กๆเนี่ยไปส่งประกวด ถ้าใครชนะเลิศจะได้รางวัลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูวาวไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปคุณครูวาวจะสอนเด็กๆทำกระทงจากกล่องนมนะคะ กล่องนมซึ่งเป็นกระดาษก็สามารถย่อยสลายได้เหมือนกัน บ๊ายบายนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ